อาจารย์ลากคอมาไปเรียนครับ อาจารย์ว่า
ระหว่างวิศวะกับวิศวะเรื่องไหน
แวะไปไหนอะ
และที่
คนขี้แกล้งด้วยซ้ำจริงๆอะ
ไหนแกล้งนี้
น้ำหยดลงหินทุกวัน
คิดก่อนว่าเอาดี
หินด่า
ถ้าผู้ชายส่งIG รีวให้ทุกวันแสดงว่าผู้ชายชอบจริงไหม
ผู้ชายว่างค่ะ แต่จริงๆมันก็ถามว่าดีไหมเราไม่มีทางรู้อนาคตหรอกว่ามันจะไปรอดไม่รอดถูกไหมแต่ว่าเราแค่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่กับเพื่อนตรงเนี้ยมันหายไป
ใช่
วันนี้นะคะพบกับรายการ MAKEFRIENDS แล้ววันนี้พบกับวินเนอร์ค่ะ
เย้
ตามคอนเซปต์รายการ
อ่า
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้องชื่อ
วินเนอร์
น้องชื่อ
วินเนอร์โอเค
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ทำท่าอย่างนี้ เออ
ท่าอะไรนะ
ฆ่ากระต่าย
อ๋อ
ทำไมต้องกระต่าย
อ่ะ
พอคิดอะไรไม่ออก
โอเค
โอเค
แนะนำตัว
อย่างเป็นทางการอีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง
โอเคสวัสดีครับผมวินเนอร์ธนทัศน์นะครับนักแสดงจากซีรีส์
หนึ่ง
RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวครับ
ยา
ก่อนอื่นนะแม่อยากรู้ว่าทำไมชื่อวินเนอร์
ไม่รู้นะไม่เคยถามเลยว่าทำไมชื่อวินเนอร์
อยากให้เป็นที่หนึ่ง
เหมือน อาจจะเพราะ
อยากได้ลูกชายหรือเปล่าแล้ว
ลูกชาย
ตอนแรกเขาบอกว่าจะชื่อวินแต่ว่าเหมือนแบบพอไปไปมามาแบบคนชื่อวินมันเยอะแต่ว่าที่บ้านอาจจะเรียกแต่วินแต่ถ้าเพื่อนอาจจะเรียกเนอร์
เยอะ ชื่อยาว
ไอเนอร์
ไอ้
ใช่ใช่จะเรียกไอเนอร์ใช่
โอเค
ก็จะแถวไอ้นี่หน่อยสุพรรณอะไรก็จะเนอร์
อ่า
เลิก
เนาะ
ไม่ใช่
ย้อนกลับไปเอาคำถามในช่วงแบบการเรียนก่อนดีกว่า
โอเค
ตอนเรียนเราเรียนที่ไหนแบบ
โรงเรียนน่ะเหรอ
โรงเรียนมัธยมอ่ะมัธยม
มัธยมเรียนที่สารสาสน์วิเทศร่มเกล้าครับ
อื
อยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมิ
ม ถือว่าเรียนใกล้บ้านปะ
ใกล้ไหมก็ไม่ไกลนะถ้านั่งแท็กซี่ไปก็120 บาท ไกลเหรอ
ไกล
120 บาทคือไกลใช่ปะ
ไกล 120 บาทคือไกล
แต่ไม่แต่ก็ได้อยู่เพราะ
ก็ประมาณ 10กว่ากิโลอะ
สตาร์ก็ 35
เออ
แต่ว่าโรงงานคุณพ่ออยู่แถวนั้นไงอยู่เส้นเดียวกับโรงเรียน
เออ
อ๋อก็
อ๋อ
ใช่
คือทำงานไปก็เลยไปส่งลูก
ใช่ก็เหมือนแบบเลยไปส่งแล้วก็กลับมาทำงานตอนทำงานเสร็จก็แวะไปรับ
เราดูซีรีส์อยากรู้การเดินเส้นทางของเขาเนาะการเดินทางของเขา
ใช่ การเดินทางการไปเรียน
ใช่ แต่จริงๆตอนแรกอะเมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ไปส่งแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบออกกำลังกายเช้าใช่ไหมเสร็จเอ้ยไม่ใช่
ก็เลยวิ่งไปส่ง
แล้วเราก็วิ่งไปด้วย
อ๋อ เออขี่หลังไปโรงเรียนไม่ใช่ บ้า <laughs> ก็คือรถมันติดใช่ไหมเวลาแบบทำงานหรือไปเรียนอะหลังๆเขาก็เลยให้นั่งแท็กซี่ไปกันเองเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาไปส่งอะกว่าเขาจะถึงฟิตเนส
เออ
อ๋อ
กว่าเขาจะแบบได้ไปทำงานอะมันเสียเวลา
ก็มัธยมใช่ไหม
ใช่แล้วคือพี่น้องอ่ะคือเรียนโรงเรียนเดียวกันไง
อ่
อ่
ก็เลย
า
า
ง่ายแบบหารค่าแท็กซี่กันไปสามคนสี่คนก็เลยแบบสบาย
เออถูก
ก็ง่ายกว่า
หน่อยใช่
อืม
แล้วมหาลัย
มหาลัยก็เรียนธรรมศาสตร์ครับรังสิต
คณะ
ใช่คณะ SIIT ครับวิศวกรรมเคมีอินเตอร์
อ่า อ๋อเคม
เคม
ครับผม
ี
ี
เรียนอินเตอร์เรียนสารศาสตร์แล้วก็เรียนอินเตอร์ก็เป็นแบบก็ ไอ้นี่อยู่ปะ
เอออยู่กับภาษามาตั้งแต่เด็ก
เออเออ
แล้วเรียนสายวิทย์ตั้งแต่มมัธยมปลาย
ใช่เลือกสายวิทย์ตั้งแต่มัธยมปลาย
อ๋อแสดงว่าเราเป็นสายแบบ สายเด็กเนิร์ดสายเรียนเลยไหม
ใส่เออแต่เรียน
ถ้าเมื่อก่อนอ่ะตั้งแต่เด็กอ่ะคือจะชอบแข่งแบบเกรดกับพี่น้อง
อุ้ย
แบบเออว่าใครได้เกรดเท่าไหร่ก็จะแข่งกันสามกว่าสามกว่าตลอดว่าบางทีพี่สาวได้3.9ผมได้3.7อะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กแต่ว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ปีหนึ่งซึ่งทำให้ผมเละไปเลย <laughs> คือตอนนั้นไปเรียนต่อ
อ่า ก็คือ
อ่า
ได้ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกามันค่อนข้างฟรีเนาะเออมันก็เลยแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็รู้สึกว่ามัน
โต๊ะ
เออที่นู่นเขาอิสระเขาเน้นแบบการปฏิบัติมากกว่าแบบไอ้นี่
อ่า อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่ากลับมาแล้วมาเจอแบบเรียนหนักๆที่ไทยอ่ะพอกลับมาตอนม.4 อ่ะมันช่วงวิทย์คณิตมันจะเป็นปูพื้นฐานเลยใช่ไหม
อืม
เคมีฟิสิกส์ชีวะอะไรพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งมันแน่นมากเลยอะแล้วเรากลับมาเราไม่ได้เรียนม.4 ที่ประเทศไทยเราเรียนที่นู่นอ่ะ
อืม
มันก็เลยกลับมาม.5 แล้วไม่รู้เรื่องแหละซึ่งเราขี้เกียจไปแบบไอ้นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออก็เท่าที่ได้เอาเรียนเท่าที่ได้
อือหือ เราต้อง อ่าแต่ถ้านี่ขนาดเท่าที่ได้นะ
ก็ยังสามจุด
จริง
อ่ะก็มีพื้นฐานที่ดี
กว่า เอออ่ะแล้วตอนเรียนเราเป็นสายหน้าห้องหรือหลังห้อง
เออใช่ใช่ใช่
มหาลัยไม่น่ามหาลัยไม่ค่อย
ถ้ามัธยมปลายกับมหาลัยอะหลังห้องเลย
หลังห้องเลย
ไปอยู่หลังห้องเลยแอบอาจารย์ด้วยวันไหนที่อาจารย์มหาลัยนะวันไหนอาจารย์เจอหน้าอาจารย์ยิ้มเลย
เออ เออ
อืม
เพราะว่าดีใจที่ได้เจอ
ดีใจบอกว่าโอ้วันนี้วินเนอร์มาเรียนแล้ว
ได้เจอ
วันนี้วินเนอร์มาไม่สายนู่นนี่นั่น
ไม่หรอกพื้นฐานเราก็ต้องเป็นคนเรียนเก่งอยู่บ้าง
ใช่เก่งไหมอ่ะก็เรียกว่ากลางๆไม่ได้แบบโดดเด่นขนาดนั้น
ใช่ อืม
แต่ผู้ชายมันก็ต้องมีบ้างก็ต้องมีโดดมีเกมีเลบ้าง
โอ้ ปกติบ้าถ้าผู้ชายอ่ะแต่มัธยมแล้วหนีไปเตะบอลบ้างนู่นนี่นั่นอาจารย์ลากคอกลับไปเรียนครับ <laughs> อาจารย์วิ่งตามมาลากคอกลับไปเรียนเลยถ้าโรงเรียนมัธยมอ่ะมันจะมีเรียนพิเศษเนาะ
อ่
เออ
แบบสมมติปกติมันเลิก3
า
โมงครึ่งเรียนพิเศษก็จะเลิก4 โมงครึ่งก็คือ3 โมงครึ่งอ่ะบางคนอ่ะเพื่อนที่ไม่ได้เรียนพิเศษอ่ะก็จะเขาก็จะไปทำกิจกรรมกันซึ่งผมเรียนพิเศษก็จะต้องเรียนตลอดไง
เราได้เรียนหรือเปล่า
แล้วเรารู้สึกว่าอยากไปเตะบอลกับเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนกลับบ้านแล้วก็แบบอาจารย์ก็ไปดักรอสนามบอลเลยตอนเลิกเรียน
แล้วถ้าอย่างนี้คือเราเป็นเรียนหรือกิจกรรมเราเป็นสายไหนอ่ะ
<laughs> ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไปทั้งคู่อ่ะคือมันอย่างละครึ่งครึ่งมากกว่าคือไม่ได้แบบเรียนก็ไม่ได้เรียนจ๋าขนาดนั้น
เออเออเออ
เอางี้ดีกว่าแบบว่าสายกีฬาหรือว่าสายดนตรีดีกว่า
สายกีฬาครับเป็นคนชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กแล้วใช่
อ่า อ่าแล้วมาสายการแสดงได้ไงก่อน
งงงเหมือนกันนะสายการแสดงอ่ะเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่มหาลัยอ่ะรู้จักกันแล้วมันอยู่ในวงการ
อืม
มันก็เลยแบบพาไป
ลากไป
อ๋อ
ใช่ แล้วคือตอนนั้นเราเป็นคนตามเพื่อนไงง่ายๆเพื่อนว่าไงเราก็ว่างั้นคิดว่าไปเล่นกับเพื่อนแล้วเรื่องแรกอะโชคดีได้เล่นกับมันด้วย
อ๋อ
มันก็เลยแบบเป็น feel เหมือนได้แสดงกับเพื่อนแล้วก็แบบเจอคนนู้นคนนี้อายุไล่เลี่ยกันนะเนาะเมื่อก่อนพอซีรีส์อะ
เรื่องแรกคือเรื่องอะไรนะ
นิติแมนแฟนวิศวะครับ
อ่า
อ่าแล้วเพื่อนคนนั้นชื่อว่า
ชื่อจอมครับ
อ่
อ่
ตอนนี้
าเดี๋ยว insert เลย
า insert
หายไปแล้ว
หายแล้ว
ทิ้งผมไปเรียบร้อยแล้วไปทำงานประจำ
อ่
อ้าวอ้าวเหร
ใช่
า
อ
ใช่ใช่ไม่อยู่วงการแล้ว
จบวิศวะเราได้ทำงานประจำยังนะ
ยังไม่ได้ทำงานวิศวะเลยแต่ว่ามีไปฝึกงานตอนปีสามก็คือไปอยู่โรงงานก็ไม่ชอบไงเลยอยู่ตรงนี้ต่อ
เราชอบไหม เฮ้ยจะต้องมีคำถามสำหรับวิศวะที่ต้องถาม
เออ <laughs> จริง
<laughs> อะไรอ่ะว่า
ระหว่างวิศวะกับวิศวะเรื่องอะไร
แวะไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยว
<laughs> ส่วนใหญ่จะวิศวะนะเวลาผ่านสตาร์บัคในมอเดี๋ยวแวะตลอด
อ๋อ โอเค โอเคโอเค
<laughs> รู้ป่ะผมอะเรียนวิศวะแต่ว่าวันๆอะ story อยู่สตาร์บัคจนเพื่อนผมอะบอกว่ามึงอยู่วิศวะเคมีหรือมึงอยู่วิศวะสตาร์บัคนะ
วิศวะอะไรเขาเรียก
<laughs> ใช่
แวะ
วิศวะ
แวะ
วิศวะ
แวะ
ตลอดเลย
ของแท้
ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียน
ใช่ตรงป่วยอะ
โอเค
เออ
สนิทกับยามเลยแบงก์กรุงเทพอะ
โอ้ยอ่ะแล้วเราเป็นแบบ introvert หรือว่า extrovert
ขอเดาก่อน
เออขอเราด้วย
ambivert
คือทั้ง
เออคือกลางกลางก็
อ๋อกลางๆอ่า
เออ
พี่ว่าวินเนอร์ introvert
introvert ดูไม่ค่อยเป็น ex อะ
จริงๆเป็น X นะ
ไม่จริงปะ
จริงป่ะ
จริงๆเป็น extrovert
E อะไร
ถ้าเออ N
ENFJ มั้ง
เอ้า
หรือ T เนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วที่เคยเล่นอ่ะ
T หรือ J ใช่ไหม
T ไม่ก็ J
T อ๋อ โอเค
ENFT หรือ ENFJ ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้
ถ้า J มีใช่ไหม
เออเหมือนมีแล้วก็อันนี้
เจ
INFJ
คืออันเนี้ยจะเป็นบุคลิกแบบว่าถ้าคนที่ไม่รู้จักไม่สนิทอะคือจะเป็นคนหน้านิ่งไง
D อ่าอ่า
แล้วก็ทุกคนก็จะแบบตอนนั้นเพื่อนอะก่อนที่จะสนิทกันอะเจอกันครั้งแรกก็บอกว่าไม่กล้าทักมึงเลยอะหน้ามึงดุมากเลยอะนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอรู้จักกันจริงๆแล้วผมจะแบบตลกขี้
อืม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 
เออเออใช่
เล่นขี้แกล้งแบบคุยเยอะอะพูดเยอะด้วย
ไหนหน้านิ่งดิ
มองกล้องหน้านิ่ง
หน้าก็จะแบบอย่างเงี้ยตลอดยิ่งเวลาอยู่คนเดียวใส่หูฟังแบบข้างนอก
เออ
เออเออ
ก็จะแบบ
แล้วก็ถือกระติกหนึ่ง
เออ
เออ
ไม่เพอภาพ
ถือกระติก
ใช่
ที่เจอวินเนอร์วันแรกอะ
น้ำ
ทุกคนจะคิดว่า
คือ
ใช่เพราะว่าเนี่ยหาจังหวะไปทักไปคุยหลายรอบมากว่าเอ้ยจะ
นิ่งๆใช่เงียบ
คุยอะไรดีวะ
เข้าไปคุยยังไงวะเขานิ่งมากเลย
ๆถ้าอยู่ข้างนอกคนเดียวจะเป็น feel นั้นแต่ว่าถ้าสนิทกันรู้จักกันก็จะคุยเล่นอย่างเงี้ยแหละเรื่อยเปื่อยได้หมดเป็นคนขี้แกล้งด้วยซ้ำจริงๆอ่ะ
ไหนแกล้งนี้
นี่แกล้งแล้วเนาะ แกล้งแล้วเนาะ
เออแกล้งขี้แกล้งเกิน
แกล้งเกิน
ขี้แกล้งเกิน
แกล้งแกล้ง
เขาเรียกว่าแอบแกล้ง
แอบแกล้ง
เออ
แอปเออโอเคได้ก็อาจจะได้ก็อาจจะเป็นไปอยู่
แอบ
อืม
สมมติว่าเราเจอเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยเราเป็นเฟรชชี่อย่างเงี้ย
อืม
เรามีวิธี make friend กับเพื่อนยังไงแบบเราดูแบบคนไม่กล้าเข้าหาเราอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราจะไป
เราก็ต้องเข้าหา
make friend อะอะไรสมมติในสามคนเนี้ยจะเลือกทางใครก่อน
ก็ต้องไอ้นี่ดิ
เออ เพราะว่าดูแบบยิ้มง่ายอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ยิ้มเยอะกว่านี้อีก
มันนิ่งนะ
แต่ต
เจอครั้งแรกอะ
อนที่มา stand-in ตอนนั้นอ่ะก็ดูนิ่งๆเนาะ
เออ เออ
ใช่ไหม
เออนี่หรอ
เออ เหมือน ไม่รู้ว่าเหนื่อยทำงานหรือเปล่าไม่
เขาแอคอยู่ไง
แอ
อาจจะ
แอค
อาจจะเหนื่อยทำงานอยู่
แอคซ่า
ไม่แอคอยู่
แอคซ่าแอคซ่า
อ๋อ ไอ้แต่จริงๆนี่ก็ชอบทักคนนะ
อืม
แบบสมมุติว่าตอนเจอเพื่อนใหม่ครั้งแรกก็จะเป็น feel แบบเอ้ยชื่ออะไรอ่ะเออแบบ
อ่า
อืม
เออนู่นนี่นั่นชวนคุยสัพเพเหระคนอื่นก่อน
อ๋อ เราเป็นใครยังไงแบบสวัสดีอย่างเงี้ยหรือเรียกชื่อหรือมันรู้จักชื่อกันอยู่
เออชื่อวินเนอร์นะ เออสมมติ
ไม่รู้อย่าง
แล้วอะ
นับสมมติ
ตอนแรกอะเฟชชี่ตอนที่ไปรับน้องก็จะไม่รู้จักกันใช่
อ่าอ่า
อ่ามีชื่อ
ไหมก็เห็นป้ายแบบเอ้ยชื่ออ๋อชื่อนี้เหรอเออยินดีที่ได้รู้จักนะนู่นนี่นั่นแล้วก็
อ่ะชื่ออ๋อชื่ออ๋อ
มันมีไง
เออคนอื่นอ่านมุดมีหมดนะคะ
มุดมี
รายการทั้งหมดมาอ่านมุดมีนะคะ
ทักทายกันเสร็จใช่ไหมมันก็ต้องคุยเรื่องอื่นกันต่อเนาะจะได้รู้ว่าถ้าไวฟ์มันตรงกันนะเนาะมันก็จะคุยกันต่อได้
อ่า
เออ
ยาวแต่ว่าถ้าบางคนไวฟ์มันไม่ตรงกันเราก็รู้จักผ่าน
อืม
ไว้ไหนที่ต้องเรียกว่าตรงกัน
เออ
ๆก็เป็นคนแบบขี้เล่นแบบชอบอะไรพวกเนี้ย
เล่น ที่
เล่นได้แต่ว่าอย่ามาใกล้กันก็พอ
อ่า
เหม็น
แบบว่าเดินเข้าไปแบบอย่างสีเหลือง
เลยไม่ใช่
เออ
เออ
อ่ะ
นี่ว่าหอมปากหอมคอและเรื่องเรียน
อืม
เออ
เป็นเรื่องความรักดีกว่า
เออไปความรักกันดีกว่าค่ะกับช่วงไม่มีช่วงละไม่
เออ
เอ้า
มีช่วงละ
ช่วงชื่อช่วงเหรอ past love เหรอ
เออ
อ๋อ
ความรักในอดีตไง
เออ ความรักในปัจจุบันไหมล่ะ
เออ อ่าเดี๋ยวเราไปดีกว่าค่ะไป
อ่าโอเค
คำถามแรก
เออ
มี puppy love ไหม
โอ้ต้องมีอยู่แล้ว
อนุบาลไหมเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยไม่อยากได้อนุบาลอะอยากได้ puppy love แบบ
แหละ ไม่ไม่ไม่ถ้ารักครั้งแรกเลยนะป .6 มั้ง
อ่า
อืมก็ถือว่ายัง
เอ้ยโตอยู่
ก็
โตโ
โตอยู่โต
ยังโตอยู่ยังเป็น
ย
อยู่โตอยู่
ประมาณอายุ 14มั้ง 13 14 ใช่ชอบรุ่นน้องคนหนึ่ง
อ่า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 
อุ้ยน้อย
อืม
ใช่เป็นรุ่นน้อง
มากเลยที่ชอบรุ่นน้อง
2 ปีอ่ะเด็กกว่า2ปี
เออ อุ้ยโหแล้วป
ปสี่เหรอ
เขายัง
หกเขาปสี่
เขายังถัก
ใช่
นะ
เปียสองข้าง
ใช่ใช่ ใช่
ปะแป้งอยู่เลย
เป็น feel แบบเห็นน้องแล้วแบบน้องน่ารัก
เพิ่งใช้ปากกา
อ่าเป็น feel แค่เห็นเลยปะ
ใช่ใช่คือแบบเขา stand ขึ้นมาเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าโดดเด่นหรือเปล่า
ไม่รู้อะถ้าสมมุติว่าเวลาเราแบบ spark กับใครสักคนอะเนาะไม่ว่าเขาจะอยู่ข้างคนเยอะแค่ไหนเราก็จะมองเห็นเขาเสมอใช่ไหม
อ่า
แบบ you look so shy ไง
เฮ้ย puppy love อะ puppy love อะตาเป็นประกายวิงวิง <laughs> โชคดีตรงที่น้องคนนั้นอะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนน้อง
ของเพื่อน เอา
เฮ้ย
เอาเป็นว่า
แปลว่าอะไรอะ
แป๊บนึง
เป็นรุ่นน้องแล้วกัน
เออเป็นรุ่นน้องคือเพื่อนอะเป็นมีน้องใช่ป่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกับเขาอะ
เป็นอ๋อเป็นเพื่อน
อ่าโอเค
โอเค
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
เออ ก็เลยแบบเออให้น้องรุ่นน้องอ่ะน้องเพื่อนเนี่ยแหละแบบเออใช่
ขอไฮไฟว์ ป .6 น่าจะเอ
อุ้ยบีบี
บีบี
บีบี
ใช่ปะ
บีบีมีพินมีอะไรพวกเนี้ย
แล้ว มองอะไรอ่ะเล่นไม่ได้เล่
อ่า
ใช่
นเล่น
โอ้พิมพ์แบบสมัยก่อนคือหลับตาพิมพ์เลยนะ
เล่นอยู่แต่ว่าไม่ใช่คน
เออ
หลับตาพิมพ์ได้เลยจำแป้นได้เลยบีบีเมื่อก่อนอ่ะ
เธอขอพิน
แล้ว
เออ
หน่อย
ทักไป
นั่นแหละก็แบบแลกพินกันก็แบบคุยกันสักพักแต่ก็แบบไม่ได้อะไรเพราะว่ารุ่นเด็กอะเนาะ
อ่ะแล้วยังไงก็คืออ๋อก็คุยกันแค่นั้นได้บอกชอบ
อ่ะ
ใช่ก็คุยกันแป๊บๆแล้วก็ไม่ได้คุยต่อมาคุยกันอีกทีตอนน่าจะมัธยมต้นเนี่ยแหละ
ไหม ถ้าเราชอบใครสักคนอ่ะเราจะเป็นคนไปจีบเขาก่อนหรือชอบให้เขามาจีบ
จริงๆนี่ไม่ค่อยกล้าทักใครก่อนถ้าจีบอ่ะเออให้เขารู้ว่าแบบเอ้ยเราชอบนะเราสนใจอยู่แต่ว่าจะเป็นผู้ชายขี้เขินอ่ะ
ส่งสัญญาณเหรอ อ่ายังไงเขินยังไงอ่ะ
ถ้าแบบเรื่องผู้หญิงไม่กล้าทักอ่ะคือแบบ
โอ้โห เปิดก่อน
แสดง
คือแบบบางทีแอบมองแต่ว่าแบบพอเขาแบบหันมามองก็จะแบบหลบตาไม่กล้ากล้ามองเป็น
อ๋
feel นั้น
แล้วจะส่งสัญญาณยังไงให้เขารู้ว่าเราชอบ
เออเออ
คือถ้าอย่างตอนเด็กๆอ่ะคือพอเพื่อนมันรู้ว่าเพื่อนมันจะแกล้งเข้าใจป่ะ
อ่
อ่
เพื่อนมันจะแบบ
า
า
เอ้ยน้องน้องพี่คนนี้ชอบอ่ะนู่นนี่นั่นเดินไปแกล้งแล้วเราก็จะเขินแล้วแบบเขาพอเราเขินอ่ะเขาก็จะรู้ไง
แล้วเราชอบ
อ่
อ๋อ
ว่าแบบเออเราจริงๆเราชอบจริง
าว่าเราชอบจริง
แล้วมีก็มีเคสที่เราไม่ชอบไหมแต่ว่าเพื่อนแซว
ไม่ได้แบบแกล้ง มี <laughs> เยอะเลยไม่เดินเดินผ่านเดินผ่านแบบเด็กอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
เออ
ก็แบบเดินผ่านน้องๆพี่คนนี้ชอบแบบแกล้งอ่ะแบบแกล้ง
เออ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 
อนุบาลเนี่ยหรอ
แต่แบบไม่รู้เออน้องตัวเล็กนิดเดียวอ่ะแล้วแบบอะไรอ่ะผมรู้สึกว่าความแบบไอ้สนิทความไว้ใจอะไรกันพวกเนี้ยผมมันเกี่ยวกับความรู้สึกมากกว่ามันไม่แบบ
อ่า อื
เออ
ม
แล้วเห็นเขาบอกว่า
น้ำหยดลงหินทุกวัน
ขีดไม่ได้
คิดก่อนว่าเอาดี
ๆมันก็
หินด่า ไม่ใช่
เพราะมันมีคอนเทนต์ใน TikTok อยู่ก็คือถ้าผู้ชายส่ง IG รีวให้ทุกวันแสดงว่าผู้ชาย
เออ
ชอบจริงไหม
ผู้ชายว่างค่ะ
โอ๊ย อ่ะแล้วถ้าผู้ชายกด like story แปลว่าผู้ชายสนใจจริงไหม
ด้วยจีแรกๆก็เคยใช้วิธีนั้นนะแบบ
จริงเหรอ
เออ
เวลาแบบถ้าไม่กล้าทักใครจะ
กดไลค์
กดไลค์หรืออีโมจิอะไรไปอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แค่นั้น
เออ
อ่ะแล้วถ้าตอนนี้อ่ะแล้วตอนนี้กด
ไม่ผม
like story แปลว่าชอบจริงไหมมันมีใน TikTok
ชอบที่เธอลง
พูดยากผมว่ามันแล้วแต่คนนะแต่ส่วนใหญ่บางทีเขาอาจจะสนใจเราก็ได้ว่าแบบเราอยู่ที่ไหนก็แบบแกล้งๆแบบชอบสถานที่แอบถาม
ใช่ ใช่ เหมือนถ้าชอบสถานที่ที่เขาไปชอบเรื่อง
เออ
เออใช่ใช่ใช่ก็ไล
ราวที่เขาลงแล้วก็ไลค์นะ
เออใช่ใช่
ค์ใช่
ไม่ได้แปลว่าชอบ
ใช่
ไม่ได้แปลว่าชอบเขา
เออไม่ได้ชอบเขา
ใช่ฟังไว้นะคะเด็ก
เออ
จำไว้นะคะ
แค่ไลค์พอชอบสิ่งนี้
ๆไม่ได้แปลว่า
ใช
ไม่ได้แปลว่าช่อบเธอ
ชอบเธอ
และมีเน็ตจ้า
ถ้ายกเว้นว่าถ้าไลค์บ่อยๆอ่ะแล้ว
โอ้ยเจ็บอ่ะ
อ่
ถ้าไม่เหมือน
เออ
า
กันอ่ะอันนั้นอ่ะเออ
เออเออ
ผิดปกติ
มันจะเริ่มรู้แล้วมันจะผิดปกติ
ไลฟ์สุ่มไลฟ์มั่ว
บางทีมันกดไปโดนอ่ะ
เออ
เออ
ไอตอนแถบอ่ะ
ไม่แต่นี่เมื่อก่อนก็เป็นนะว่าแบบ feel แบบถ้าสมมุติว่าเรา follow ใครคือเราจะไลค์เขาทุกรูปเลยไง
เออ
แบบ feel แบบรู้จักก็ไลค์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 จนโดนเพื่อนด่าว่าจะไลค์อะไรกันเยอะแยะอะอย่างบางทีแบบนี่เพื่อนผู้หญิงเยอะไงบางทีมี
แล้วตอนนี้อะ
เออ
เพื่อนผู้หญิงเยอะก็แบบไปไลค์รูปคือเวลาใครลงเรารู้จักเราก็จะไลค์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 หมด
เราก็ไลฟ์หมดให้ คือเป็นการ support เออ
ใช่แล้วคือแบบ
ให้กำลังใจ
แล้วจะมีเพื่อนผู้หญิงบางคนที่แบบกูลงรูปแล้วมึงมาไลค์รูปกูยังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมึงเม้นรูปกูหน่อย
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าเออใช่ใช่
<laughs> ใช่มันจะมี feel นั้นเนี่ย
เออเป็นการ support
ใช่ใช่ใช่
เอออ่ะแล้วเราแบบว่าเคยข้าม
เออ
friend zone ไหม
โหไม่เคยเลยเรื่องข้าม friend zone จริงๆรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะแต่ว่าจริงๆ
เป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมหมาย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
เข้าใจไหมมึงอ่ะ
แต่ว่า
ไม่เพราะว่านี่เป็นคนที่ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนกับใครอ่ะคือให้ใจเต็มร้อยอ่ะก็คือรู้สึกว่าเรารักเพื่อนมากๆอ่ะถ้าสมมติว่าเราข้าม friend zone ไปแล้วสมมติวันหนึ่งมันไปกันไม่รอดโอกาสที่มันจะไม่ได้คุยกันต่อหรือว่าเลิกเป็นเพื่อนกันมันค่อนข้างสูงอ่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะเสี่ยงตรงนั้นแบบแค่เรารู้สึกดีต่อกันแบบแค่เป็นเพื่อนกันแบบแค่ก็ดีอยู่แล้วแต่จริงๆมันก็ถามว่าดีไหมเราไม่มีทางรู้อนาคตหรอกว่ามันจะไปรอดไม่รอ่ดถูกไหมแต่ว่าเออเราแค่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่กับเพื่อนตรงเนี้ยมันหายไป
อืม ก็ดีอยู่แล้ว ใช
อื เราจะเลือกคนคนหนึ่งเป็นแฟนเพราะอะไร
เอาเป็น feel ปัจจุบันเลยเนาะ
เออ
แต่เห็นเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีความแบบจากภายรูปลักษณ์ภายนอกก่อนอันดับแรกอยู่แล้วสุดท้ายมันก็ข้ามเรื่องนี้ไม่
ใช่
ใช
ได้
่
บางที first impression คนนะเนาะถ้าเราไม่ได้ยิ่งถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนอะ
อืม
ยังไง first impression เราก็มองที่แบบรูปลักษณ์อยู่แล้วว่าเออเขาตรงสเปคเราไหมอะไรเราไหมคือความสวยความหล่อของแต่ละคน
อืม
standard มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
ก็ถ้าสมมุติว่าคนที่ตรงสเปคเราที่สุดนะเราก็มองเขาดีที่สุดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงเนาะถ้าถามผมปัจจุบันตอนเนี้ยพอเริ่มโตเริ่มทำงานเนาะมันรู้สึกว่าแค่คำว่ารักมันไม่พอละ
เออ
พอเริ่มโตเมื่อก่อนสมัยแบบ puppy love ก็อาจจะแค่แบบเออแค่เราสองคนคนสองคนรู้สึกดีต่อกันนะก็พอแล้วแต่
คำว่ารัก
อืม
พอโตขึ้นหน้าที่การงานครอบครัวทุกอย่างมันมีผลในความสัมพันธ์หมดเลยอะก็เลยรู้สึกว่าพอโตแล้วอะมันหลายอย่างองค์ประกอบมากเลยอะไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวแล้วในการที่เราจะเลือกใครสักคนเป็นแฟนอะคือมันต้องคุยแล้วสบายใจเราทำงานมาเหนื่อยเขาเป็น safe zone ให้เรา
อืม
เพื่อนสังคมเขาเพื่อนเขาครอบครัวเขาโอเคกับเรา
เออ
ที่พูดมาเนี่ยยากหมดเลยอะ
ไหมแล้วเขา
อืม
แล้ว
เนาะ
สังคมบ้านเราก็โอเคกับเขาหรือเปล่าอะไรด้วย
เอออ่ะ
อ่าอันนี้สำคัญ
คือมันต้อง two way อะตอนเนี้ย่
ใช
เอ
ใช่
เออ
อ
อ่ะแล้วแบบตอนนี้เรามีมุมมองความรักยังไงแบบว่าเทียบกับตอนเด็กที่แบบว่าชอบ puppy love น้องคนนี้เนี่ยแต่ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ย
ตอนนี้ดูหลายองค์
อืม
อ่
ประกอบ
คิดเยอะขึ้นคิดเยอะ
า
คิดเยอะขึ้น
ขึ้น
อ่
ตามอายุ
อืม
าโอเค
ใช่
อ่ะแล้วเราเป็นแฟนสายไหน
ถ้าสมมติเป็นแฟน
แบบสายอ้อน
สายหนึ่งสายสองสาย
สาย
สาย
แปด
สายแปด
นี่ว่าสายสองใจ
สายแปดก็จะเร็วหน่อย
สายสองใจใจนิดนึง
อืม
ถ้าเมื่อก่อนตอนเด็กๆจะเป็นคนขี้หึงมากขี้หวงมาก
เฮ้ยจะมองใคร
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่คือไม่ได้หึงไม่ได้หวงแบบที่เขาจะไปมองใครนะแต่คือคนอื่นมามองไม่
อะไรถูกไป
อ่
ชอบ
เอ้
จะเป็น
า
ย
feel นั้นแบบ
ทำไมไอ้นั่นมายุ่งกับเธอ
เออเออใช่ถ้าเป็นผู้ชายเมื่อก่อนคือแบบจะเคืองมากเลยแบบเวลาขนาดเพื่อนกันเองอ่ะแบบไปแกล้งแบบเจอแบบไอเนี้ยตอนนั้นอะนะจะไป
อ่า
มา
แกล้งแบบรุ่นน้องเออมันก็เลยแบบแค่นั้นเราก็รู้สึกแบบไม่ชอบแล้วเรา
เด็กๆแหละช่วงเด็ก
โอ้
วิ่งแบบไล่ด่าเพื่อนไล่เตะเพื่อนเลย ใช่แต่พอโตแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็น feel ขี้อ้อนมากกว่ารู้สึกว่าตอน
แน่ถูกด้วย
โตโตมาแล้วรู้สึกว่าเออหลายๆอย่างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่น่าหึงหวงเท่าไหร่ละเพราะว่าก็โสดมานานละ <laughs> ก็เลยไม่รู้แต่ว่าคิดว่าช่วงนี้ก็อ้อนแม่บ่อยด้วยอะไร
เป็นคน
เออ
ด้วย
ติดแม่หรือเปล่า
ก็ยังโดนแม่ด่าอยู่เลยว่าไม่ค่อยอยู่กับแม่
อ่า
อืม
แต่เป็นลูกแม่ไหม feel แบบก็คือจะ
ก็แม่ครับ
ไปไหนก็แม่มากกว่าพ่อ
ถ้าตอนโตอะส่วนใหญ่จะไปกับแม่มากกว่าพ่อแต่ตอนเด็กๆอาจจะอยู่กับพ่อมากกว่าแล้วชอบตาม
อ่ามันก็จะมีความอ้อนไง อ่า
อ๋อ
พ่อเมื่อก่อนตอนเด็กๆว่าแบบพ่อไปทำงานไปนู่นไปนี่แล้วก็อยากตามแต่หลังๆแบบอยู่บ้านแบบอยากอยู่กับแม่อยู่
อ่า
อ๋อย
แบบบางทีก็แบบไปหอมแก้มแม่อะไรบ้าง
โอ้ยสุด
อุ้ยน่าร
พอ
ที่รักั
ก
เออพอเริ่มโตแล้วก็รู้สึกว่าบางทีก็แม่ครับแม่ครับอะไร
อ่
ขอตังค์หน่อย
เงี้ย
า
<laughs> เออใช่ตอนนั้นแม่ครับ
แม่ค่ะจะอ้อนเป็นพิเศษตอนที่
เออ
ใช่ใช่
ตังเริ่มในบัญชีหมด
จะน่ารักเป็นพิเศษเราแบบชอบแฟนสายไหนถ้ามีแฟนอะเราเป็นสายอ้อนแล้วอะ
ก็ เออ
สายไม่มีอ่ะจริงๆแค่ชอบคนที่ดูแลตัวเองได้เพราะว่านี่เป็นคนที่ค่อนข้างขี้เป็นห่วงคนอื่นมากเลย
อืม
สมมุติว่า ก็ feel หึงหวงเมื่อก่อนแหละแต่ว่าเวลาคือจะไม่หึงหวงกับคนอื่นแล้วแต่ว่าจะแบบห่วง
Take
เป็น
ความปลอดภัย
care
ห่วง
เขาหรือแบบอะไรพวกเนี้ยคิดว่าถ้าสมมติว่าถ้าแฟนที่ชอบเที่ยวนี่ผมแบบไม่เลยเพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นห่วงคนนะเนาะถ้าไปเที่ยวกลางคืนอะไรพวกนี้ก็จะ
ไม่ชอบ อ๋อโอเค
เออ
เป็น feel แบบ
ออกไปซื้อตอนคืน
เออเราขี้เป็นห่วงเราคิดมาก
เออไม่ได้ละ
อ๋อ
เป็นคนคิดมากมันก็จะเป็น
อ่า
feel แบบ ไม่สบายใจอะเนาะคือเราอาจจะไว้ใจคนของเราแต่ว่า
ไม่สบายใจ แต่เราไม่ไว้ใจคนอื่น
เออ
อ่
ใช่
ใช่
า
แต่นี่
เออ
แผนในชีวิต
แพลน
เอออยากรู้
แผนในชีวิตแบบว่า
อีก 5 ป
อยากี คือเราก็พลิกเนาะจากชีวิตเป็นเด็กนักศึกษาวิศวะ
อืม อืม
มาเป็นนักแสดง
ใช่
แล้วเรามองภาพอีก5
อืม
ปีข้างหน้าของตัวเองไง
อีก5 ปีตอนนี้ก็มองว่าจริงๆตัวเองก็ชอบนะงานในวงการนะก็เลยคิดว่าอีก5 ปีก็คงยังจะเป็นนักแสดงอยู่แต่ว่าก็หวังว่าอีก5 ปีจะเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ประสบความสำเร็จอยากมีผลงานเยอะๆได้รับเล่นบทบาทที่หลากหลายมากขึ้นอยากได้ลองอะไรใหม่ๆได้เจอผู้คนใหม่ๆมากขึ้นก็คิดว่า5 ปีก็คงจะยังอยู่ในวงการแต่ว่าก็คงจะเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ก็หวังว่าจะได้เล่นบทที่ท้าทายแล้วก็ดีขึ้น
โอเคเรารู้จักวินเนอร์กันพอสมควรแล้ว
เออ เดี๋ยวเราไปช่วงเล่นเกมเดี๋ยวผ่อนคลายผ่อน
อืม เอ
เอ
คลาย
คลายเครียด
อ
อ
ในช่วง
เออ เมฟังค่ะ
สำหรับกติกาในช่วง Make Fun เราจะให้แขกรับเชิญ จับรายชื่อศิลปินในกล่อง พร้อมบอกเรื่องที่ประทับใจ หรือเรื่องที่อยากจะบอกกับเจ้าตัว
เรามาจับ best friend กันดีกว่า
โหเยอะอยู่เลยเนี่ย
เออ
เออทัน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 
แทนแทน แทนแทน
ทันทันทั
พี่หมู
เปิดเองเลยเหรอ
น บอมนะเนาะ
พี่บอลนะเนาะ
อ่ะ
คนนี้เพิ่งออกรายการเราไปนะคะ
จริงโอ้ แล้วผมก็หยิบได้พี่พอดีต่อหยิบขึ้นมา
พูดถึงหรือแฉ
เราพูดถึงเขา
เลยก็ได้นะ
พี่บอมไม่มีอะไรให้แฉเลยอ่ะ
เออไม่มีอะไรให้แฉ
จริงพี่บอมไม่มีอะไรแฉจริง
เอาเป็น moment น่ารักน่ารักของเขาดีกว่า
ไม่มีอะไรให้แฉเลยอ่ะ
เออขอน่ารัก
ในกองอะไรอย่างเงี้ยได้เจอกันปะ
เออเยอะมากเลยเจอครับจริงพี่บอมเป็นคนแบบน่ารักมากเลยนะเป็นคน nice มากเลยอะแบบดูน่าเข้าหากว่าผมอ่ะ
เออ
<laughs> ใช่เขาดูแบบ
ตะมุตะมี
ใช่ใช่
น้องบอม
ใช่แล้วตอนแรกอ่ะผมเจออะผมนึกว่าเขาเป็นน้องผมนะพอพี่บอมหน้าเด็กมาก
เขาเด็ก
เออใช่
ใช
ใช่แล้วแบบถ้าบุคลิกผมถ้าตอนนิ่งๆมันก็จะดูแบบโตแบบดูแก่นิดนึงอ่ะแต่คือพี่บอมเขาแบบหน้าแบบน่ารักหน้า
่
อืม
แบบหน้าเด็กด้วยอ่ะ
เออน่าเอ็นดู
ใช่ตอนแรกผมว่าน้องอายุเท่าไหร่ครับตอนเจอพี่บอม
น้อย
ตอนแรกคุยกันแบบคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้ถามอายุพอถามอายุโอ้แบบช็อกอะแล้วก็แบบโอ้ทำไมพี่หน้าเด็กจังเลยอะ
อืม อืม
พี่บอมอะเขาเป็นคนที่ทำงานแล้วแบบเขาตั้งใจมากเลยนะแบบอย่างไอ้เรื่อง RESET อะคือเห็นบุคลิกเขาแบบนั้นนะแต่พอต้องมาเล่น RESET อะคือมันต่างไปโดยสิ้นเชิง
เขาร้าย
เขาต้องเล่นเป็นตัว
แบบใช่
มาก
ร้ายอะ
ใช่เขาต่างแบบต่างแบบต่างมากเลยอะแบบพี่บอมเก่งมากแล้วก็แบบข้างนอกพี่บอมก็เป็นคน nice เป็นคนน่ารักเป็นพี่ที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเลย
อื ม
อยากบอกอะไรพี่บอมไหม
อืม
อยากบอกพี่บอมว่ารักพี่บอมเสมอครับขอ
กินบัง
เออ
เคล็ดลับหน้าเด็กด้วยครับ
เออเราก็แบลสู้ไปเลยสิ
<laughs> ใช่โอ้
เออ
สู้ไม่ไหวนะกับพี่บอมอะความแบ๊วอะ
เออ แบลหนึ่งที
แข่งกับพี่แปมไอ้แปม
เออท่าเดียวกันเลย
เดี๋ยว
เอาจริงใช่
เอาเหรอจริงปะ
ใช่
ใช่
ท่าเดียวกันเลย
ใช่ทางนี้เลย
ไม่ได้ดูด้วยนะไม่ได้ดูมาก่อนนะพี่บอม
เออ อ่ะ
ไป
คนต่อไป
ขอเด็ดๆเลยได้ปะ
เด็ดจริง
อันนี้จริง
เด็ดจริง
นี่แหละ
อันนี้จริง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
พี่น้องเหรอ
ใครคะ
พี่หน่องอรุโนชา
เออ
สวัสดีค่ะพี่หน่อง
อ่ะ
สวัสดีครับพี่หน่อง
พูดถึงพี่น้องหน่อย
พี่หน่องแบบน่ารักมากๆพี่หน่องเป็นคนที่โอเพนมากๆแล้วก็แบบเป็นคนที่รับฟังคนอื่นเสมอแล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างมากจริงๆดีใจมากๆที่ได้มาอยู่กับบรอดแคสต์แล้วก็ได้อยู่กับพี่หน่องยินดีมากที่พี่หน่องให้โอกาสผมได้มาอยู่ตรงนี้ได้เล่นละครได้เล่นซีรีส์ที่พี่หน่องทำนะครับก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆเพื่อเป็นนักแสดงที่ดีให้กับทางพี่หน่องแล้วก็บรอดแคสต์ครับ
เออ
เออ
ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้นะร้องไห้แล้ว
พี่หน่องอ่ะได้เลยวินเนอร์
เออโอเคอ่ะคนสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายขอเด็ด
เมื่อกี้ก็เด็ดนะ
เมื่อกี้เด็ดหมดเลยเมื่อกี้เด็ดหมดเลย
ๆเออเมื่อกี้ เด็ดเลย
เล็งอยู่ว่าแบบอุ๊ยมันจะได้ไหม
พี่ปอนพล
อ่
ปอน
วิทย์โอ้โห
นายเอกของ
า
นะครับ
เรื่อง
เอ
ใช
RESET
อแกง่นี้แกงนี้เออคน
เออในกองถ่ายพี่ปอนเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตอนแรกอะไม่คิดว่าพี่ปอนจะเป็นคนแบบตลกนะเพราะว่าตอนแรกเห็นแบบเราเห็นรูปใน IG พี่ปอนหรือว่า
ดู
อืม
แบบเห็นใช่เขาจะดู
นิ่งๆเนาะ
เท
นิ่งๆดูแบบ
่
cool ๆเนาะแต่พอได้รู้จักจริงๆพี่ปอนเป็นคนขี้เล่นนะ
อืม เออ
พี่ปอนเป็นคนขี้เล่นตลกแล้วก็แบบ มีมุมน่ารักอ่ะเขาแบบขี้อ้อนเหมือนกันนะพี่ปอนอ่ะซึ่งแต่ว่าพอเวลาทำงานอ่ะพี่ปอนเขาตั้งใจมากเลยนะจริงจังมากก็เลยรู้สึกว่าเวลาตอนเข้าซีนกับพี่ปอนเราก็จะแบบสบายใจขึ้นใช่เป็น
ๆอืม อื ม
ใช่
อ่ะอยากบอกอะไรไหม
อยากบอกพี่ปอนว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ปอนอีกครับ
เออ
เอ๊ะ
เรามีอีกคนนึงปะ
มีอีกคนหนึ่งที่เราอยู่ข้างนอก
จริงเรามีคนหนึ่งนะ ใช่ที่เราอยู่ข้างนอกคนนั้นก็คือเรารับเชิญมา
ใครอ่ะ
ใช่
จากนักแสดง
อ๋อ
RESET นี่แหละ
ใครอ่ะ
วินเนอร์ธนทัศน์ไงรู้จักปะ
อ๋อ
เออ
รู้จักครับผม
รู้จักไหม
อื
เออเราอย
อยากให้พูดอะไรถึงคนนี้หน่อย
ใช้ได้นะครับ
ากให้พูดถึงเขาหน่อย
อยากจะบอกกับวินเนอร์ธนทัศน์ว่าให้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่าขี้เกียจแล้วก็ขอให้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันครับผม
อยากขอบคุณอะไรตัวเองไหม
อยากขอบคุณอะไรตัวเองเหรออยากขอบคุณที่ตัวเองไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนตัวเองก็ไม่ท้อพยายามสู้ต่อไปแล้วก็อยากขอบคุณเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตในอดีตเนี่ยแหละที่ทำให้เราได้เป็นเราในวันนี้แล้วก็ได้มาอยู่ในจุดนี้
อื
อืมแล้วก็ฝากคุณวินเนอร์นะคะฝากผลงานละคร
ม ใช่
ซีรีส์เกาหลีด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่กำลังแบบโอ้โห ติดเทรนด์ทวีต
เออสรุปเป็นตัวร้ายปะ
ใช่ค่ะ
ไม่ร้ายไม่ว่าจะกี่คลิปออกมาผมก็จะบอกว่าผมเป็นคนดี
ลา
อ่า
เพราะว่าผมเป็นคนดีจริงๆ
อันนี้ keyword นะ
keyword
ผมดีที่สุด
ผมดีที่สุด
ผมดีสุดไม่มีใครดีเท่าผม
แล้ว
อ่ะมา
ฝากคุณวินเนอร์
<laughs> ครับ ก็ยังไงก็ฝากผมวินเนอร์ ธนทัตแล้วก็ซีรีส์เรื่อง RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับก็ตอนนี้เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้ว
อ่า
กำลังเข้มข้นเลยก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ
อ่า
ยา ทางไหนติดตามได้ทางไหนบ้าง
สำหรับ RESET นะครับสามารถดูได้ทางช่อง 3 ทุกวันจันทร์นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งหรือว่าถ้าจะดูเวอร์ชัน uncut นะครับทาง iQIYI หรือแบบ iq.com เวลา
อ่า
4 ทุ่ม 45 ครับผม
อ่า
ก็ฝาก IG ผมด้วยนะครับ winner_ธนทัต
ชื่อว่า
ครับผม
อ่า
TikTok
ทีที
เหมือนกันครับ
อ่า
ทวิต X
เหมือนกันครับที่เดียวกันใช่
อ่า
YouTube
ไม่มี
ไม่มีโอเค
<laughs> ใช่
ไปฝากรายการเมคเฟน
โอเค
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะครับมาดูรายการ Make Friends กันเยอะๆนะครับคลิปหน้าเขาจะเอาใครมาสัมภาษณ์อีกก็ติดตามด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณวินเนอร์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ Make Friends